เมาแล้วขับกฎหมายใหม่ตอนที่สอง ในตอนที่หนึ่งเราพูดไปแล้วนะคะสำหรับคนที่มีอายุเกิน ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และถือใบขับขี่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ใช้กฎคำว่าเมาคือเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ มาดูข้อที่สองหรือตอนที่สองกันค่ะ ก็คือบุคคลที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และไม่ถือใบอนุญาตขับขี่ นั่นคือไม่มีใบอนุญาตขับขี่หรือถืออนุญาตขับขี่แบบชั่วคราว หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะคะ ให้ใช้กฎเพียงแค่ ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถือว่าเมาค่ะ ไม่ใช่ ห้าสิบ นะคะ อย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นการยึดหลักการตรวจแอลกอฮอล์ใช้ตอนที่เกิดเหตุ ถ้าสมมุตินะคะว่าท่านตรวจหลังหนึ่งชั่วโมง ให้ใช้กฎการลดลงทุกหนึ่งชั่วโมง คือ สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ท่านชนตอนสองทุ่มนะคะ แล้วไปตรวจแอลกอฮอล์ตอนสามทุ่ม สมมุติว่าท่านตรวจได้ สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนสามทุ่ม แต่ท่านตรวจช้ามาหนึ่งชั่วโมง ใช้กฎการลดลง สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า สิบห้า บวกกับ สิบห้า รวมกันได้ สามสิบ เกินกว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ถือว่าเมาค่ะ เพราะฉะนั้นขับรถทุกครั้งให้ตระหนักว่าเมาไม่ขับนะคะหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนพี่น้องและคนที่ยังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะคะ พี่เอ๋ปริษาประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ